เขาจะลงน้ำไปจังใดนั่นเธอ อ้าว โอ้
ลง ลงหย่อนลงโดดโดด เอาแยงมาแม่หนู
เอาเอาขึ้นเบิด
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องฟองฝ่ายสุผู้สุคนนะคะ สวิงกะคู ว่าเป็นสวิงไหม อหย่างนี้
อันนี้บอกทุ่งน้องค่ะ
ทุกน้องคนสวัสดี เอฟ ซี นะ
สวัสดีจ้าเอฟ
อยู่กับลูกสาวนะคะ
ซี
และ
จ้า
อยู่น่านน้องจอด
จ้าหมื่น
นะจ๊ะเมื่อนี้เขาสิไปหาอันให้อยากหากินตามวิถีบ้านหน้า
จ้า
กุ้ง กุ้งบ่สิได้หรือบ่ได้นะคะ
ฮะ จ้า
ยังลงไปหนีบ่จอด
มาลุ้นกันเด้อจ้าว่าสิได้บ่กุ้ง
อืม
โอ้ย หลังจากเราไม่ได้ลงคลิปมา สองวันนะคะพี่น้องขอขอโทษ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อ เออ ขอโทษหลายๆ เพราะว่ายากน้ำ
ช่วง จ้าช่วงนี้ค่อยบิดกันหลายจ้ากันเลยพากันมาหาอยากให้กินดูหน้าจ้า
ค่ะ อยู่กับหมอหนวดนะคะ
จ้า
ทุกเทื่อสิตึกแต่น้องนี่ ตอนบอกว่าตึกว่าได้หรอกแม่ หน้าท่วมหัว ตกลงไปจะท่วมหัวโลด นะคะ ต้องคนเก่งจริงๆนะคะแต่เขาก็เลยถือมั่นอีกน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
หน้ามันกล้าถ่วมกระเทยอยู่บ่เอื้อย
จากละโหก็ว่าออกไปหลาย
บอก
ว่ามีอย่างเห็นกันพี่น้องกันเลยว่าอยากกินก้อยกุ้งกันเลยว่าลองสอนเบิ่งกันนะเขาเหอะบ่จอด
อืม อืมปิดซะก่อน
อยากโดดน้ำแต่แอปเปิล
ดูให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่โอน
โอ้ยานขาหักเหมือนบ่เลิกพ่อ <laughs> อ่ะเท่ากับสิค่อยๆลงน้ำเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
แพนเอาแพน
โอ้ my god อ้า เขาจะลงน้ำไปจังใดนั่นเธอ อ้า โอ้
ลง ลงหย่อนลงโดดโดด เอาแยงมาแม่หนู
เอาเอาขึ้นเบิดซะก่อนแม่
ใส่มันเบิร์ดละบ่
เบิร์ดละ
นี่เด่น้ำฟังน้ำเอียงกะหาเบิกติล่ะ
อ๋อเอาตรงนี้ใช่ไหมคะ
เออ คือสิบ่มีปิ่งหรอกเนาะ
บอบอ
ปิงก็ไปก้อยใส่กันรถเอื้อย
โอ้ยกินก้อยปิ่งเพราะว่า
กินเบิร์ดนะเอื้อยแต่ว่าได้
ความสุขเล็กๆน้อยๆที่บ้านนา
อ้าว my god โอ้ ทำไมเราซัดขึ้นไปบนบกไวจัง เอา เขาสิไปจังไดเอื้อย
เขาก็ไปสิ เนาะ
ไปขอบซะก่อนเนาะบ่ต้องไปกลางอย่างมันเลิกเลย
กลางบ่เลิก
แต่ย่างเบิ่งก่อน
แม่ก็ยังโดดละเด้ ให้มันได้ประมาณ สิบแปด สิบเก้านาทีเอ้ยสิบสอง สิบสามนาทีน่ะ ถ่ายไปเลย
ไปยุขอบแล้วไปยัง
เดี๋ยวแม่ไปตัดเอง อ่ะฟังครู เธอมาอยู่ขอบกันได้ที่ล่ะ
เออ แต่ก็เอาแต่ก็ง่ายว่าพี่ มันจะว่าได้จับหลายทาง
เขาเอาทางไหนลงนี่
โอ้เพราะว่ากลางมันหลุดอยู่ได้เอื่อย
เอาทั้งอันนี้ลงนี่
มันเลิกยีดีเอื่อยมากกว่าที่พูดแต่มันสูงกว่าข่อยอยู่
เขาก็ต้องปีนมันบ่
โยนมันก็ถือทั้งนั้นไปทั้งนั้น
จะได้บ่นะคะ จะได้ไหมคะจะได้ไหมวันนี้ เออ
เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ไหมคะ
กับหมอนวด
เอาดีๆนะคะ เอาค่ะ
ผู้ทายกับทายเจ้าของหน้าบ่ยอมลง
เจ้าของนาก็จะลงให้ดูนะคะ
แล้วต้องถีบเจ้าของนาลง อ้นดึงเข้าไปพอดีเออ
อ๋อ
มันโดดอยู่เด้
เลิกบอ
บอ
บอ
อุ้ยแบบเย็น
เย็นหูใจจ้อย
เออ
เย็นหอยจีจี้
มันลุ้นกันพี่น้องมันลุ้นกัน
มันลุ้นนะคะ ตรงไหนมันเหอะอะไรเลยเอาขุนก้อนเหอะก็ได้ด้วย เหอะแบบอะไร
มีป่าอยู่บนนี่จอด
ก็ไม่ทราบนะคะเดี๋ยวลองลุ้นดูเห็นกุ้งมันเต้นโบเบโอ้ยได้ยุได้ได้ยุ
อุ้ยกุ้งกุ้งกุ้ง
เอาขึ้นเอาขึ้นก้อนเอาขึ้นก้อนมันทางนี้ อุ้ยเอาไปทางไหนปะนี่เอาขึ้นมาทางพี่จะเป็นอย่างหรือทางไหน เอาไปทางไหน
ได้อยู่พี่น้องได้อยู่
ได้ยุได้ยุ อ้าว ไม่กล้อง
ไป
เอาขึ้นมาทางพี่โอ้ยนี่เหือบอกหลายด้วยพี่ เดี๋ยวเหือขึ้นก้อนนี้
มันบ่เลิกได้อ่อนนะพี่
จะเจ้าขึ้นทางไหนบันเอาขึ้นทางพี่บอกจะขึ้นทางพูด
นี่เด
ถ้าผีง่ายกว่าเด้
บอกเอาสั่นละ
ยางมันบ่เลิก
อ๋อ
อุ้ยปลาซิว
ที่จะได้เที่ยงเหอะก่อนได้นี่เดี๋ยวขึ้นนะสิไว้เหือได้แล้วนะเอาบอก
เนี่ยขึ้นนี่
อุ้ยมันตัว โอ้ my god นะคะ
มาค่ะมาค่ะ
เดี๋ยวพอสามตัวบ่เนาะ
โอ้ my god ได้หอดปลากระเงี้ยงนะคะ มาแล้งสุภาพปล่อยปลากระเงี้ยงดิบกินนะคะ
โอ้
<laughs> ก่อยใส่มดแดงมุนๆนะคะด้วย
คือสีแสบเนาะ
โอ้ยสุดยอด
อุ้ยปลาซิวขึ้นเป็นตะกร้อยเสียบเนี่ย กุ้งบ่ได้ก็เอาปลาซิวนี่แหละค่ะ
เฮ็ดจังไดมันมีแต่ป่าเนาะเอ้ยป่านั่นยังว่าสิเอาสวิงน้อยๆมาสอนมันสิได้ เพิ่นเลยอยากหัว
เออ
โยนไปเหอะขึ้นแต่ละ
เวลากระคูคือบ่เอากระคูมา
พูดกับ
ต่อไปจะเป็นยกที่สองแล้วไหม กับครูญี่ปุ่นก็เลยใส่ถุง บ่ได้ได้กุ้งนั่นนะพี่น้อง ได้แต่ปลาซิว พุ่น หมอนวดกำลังเอาอ่อนเหอะขึ้นอยู่ นะคะตามวิถีบ้านนา นะคะพี่น้อง อันนี้น้องสาว น้องจอร์ดนะคะน้องแอปเปิลนะคะ เฮ็ดไปยังสิละพี่น้องซ้ำตาย เนาะโอน เออวันนี้เสียวลงได้บ้านนี่ยกที่สองเดี๋ยวขอลงลงสาก่อนนะครับพี่น้อง โอเคจ้า เมื่อย สามรอบกับเมื่อยละย้อน
ล่าสุดนะคะ
ล่าสุด
<laughs> ล่าสุดได้ปลาแบบหลายค่ะ ดูค่ะ
ไปก็ ไม่กับครู
ได้สามรอบค่ะได้เยอะค่ะ
ปลาซิวไปหมกพี่น้อง
กินน้ำหยอมเอาเอื้อยตากหลอดไว้เอื้อยได้สองเดือนจ้า
กุ้งบ่ได้เด้
สองเดือนกับบ่เบิดได้นี่ได้หลายนี่
คือว่าสิมาสอนกุ้งบ่ได้กุ้งค่ะ
<laughs> พอสิมาสอนกุ้งกับบ่ได้กุ้ง
แต่งได้ปลาซิว
เออใบเข่าปั้นใหญ่ๆเอื้อยต่อตัว
ใส่เกลือบ่
ใส่เกลือได้หลายมันจะประหยัด ประหยัดเออเขาช่วงโควิดต้องประหยัดได้เอื้อย
แอปเปิลวะ แอปเปิลวะเป็นไง แอปเปิลวะคือบ่ซูนแท้แอปเปิลวะ ปลาใหญ่ฮอดบ่ซูน
อาจจะบ่มี
ปลาใหญ่ฮอดบ่ซูน
ลง บ่บ่แม่นเฮาเฮาเฮาลงสองรอบไงไอ้เฮาลงอันลงไปละลากหลายรอบมัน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 บ่มันบ่สู่รอบเดียวรอบเดียวจังได้หลาย
คุไหมอ้น
รอบเดียวมันจะได้หลายกว่า เอาอีกสิบรอบ
บ่ไหว
ไหว
เธอไหว
คอยคอยสู้ตายค่ะ
ปลาซิวนะคะพี่น้องไปหมก กุ้งกับมีแค่ตัวน้อยๆ
นั่นละบอกว่าให้กินเหนียวเอ้ยไม่จังสู้ตาย
โอ๊ย
กินเหนียวได้หลาย
ก็บอกไปเนาะ
<laughs> ล่าสุดจะไปกินเหนียวนะคะหมาแรง
โอ้ย พี่อุ้ย เก็บปลาก่อนพี่น้องเอ้ยส่วนที่ได้อยากได้กินนะคะพี่น้องโอเคเนาะ เดี๋ยวขอสอนอีกขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี่ได้ซ้ำซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวที่สอนอีกเพื่อเทียนไปโมกิน
<laughs> มัน
แรงน้ำกัน
มันหน่อยพอมันบ่อิ่มกันเอื้อยต้องเอาอีกสิบรอบ
เพราะว่ามิตรพูนอ้วนนะคะ ผู้ทายกับอ้วน
อันนี้ขั้นเสียมันอิ่มต้องต้องใบต้องเอาไปตากหลอดเด้นี่ตากหลอดละใบเข่าต่อตัวตัวละปั้น
ก็บอกไปเนาะนาง มึงก็ดี
ได้ยีดอกสองเดือนตัวสิเบิด
โอเคนะคะพี่น้อง
โอเคค่ะ
โอเคเด้อเฮียนให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะคะหาสอนกุ้งสอนปลานี่แหละอยู่น้ำทงในทงหน้านี่แหละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องจูน Channel ด้วยนะคะรักมาดามจูนน้อยๆแต่รักนานๆนะคะพี่น้องเพีย
บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้โอ้ยบ่แม่นได้ตัวน้อยๆเด้อค่ะได้ตัวใหญ่อยู่ค่ะ
ไป
บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่ามาดามจุ่มเฮ็ดหยังนะคะช่วงนี้ค่ะเมื่อยไวค่ะ
เฮ้ย
ลากสองสามรอบก็เมื่อยละค่ะสิบ่สู้ละค่ะ
เมย์
สงสัยบ่ได้นอนค่ะกลางคืน
แกงแล้วหนึ่งบ้า
กลาง
นะโอเคนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
กลางคืนกลาง กลางคืนน้องใสบ่ได้อยู่ได้นอนเด้อค่ะแบบแบบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องมาดามจูนด้วยนะคะรักมาดามจูนน้อยๆแต่รักนานๆนะคะจะเอาป่าไปหมกกินมานี่
เบื้องสิ
พี่น้องไปแล้วนะคะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะที่มอบให้มาดามจูนนะคะไปแล้วนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เบื้องสีน่ะเราเป็นตะบะไหวแท้เอื้อย
สวัสดีค่ะ เอฟซี
สวัสดีค่ะ ปาเฮาบายบาย
สรุปค่ะ สรุปจ้า เลิศๆยั่วๆจ้าปลาช่อนน้อง
อุ้ย
ยั่วๆจ้าถือกิหลีพี่น้อง
เห็นบอกเก็บเอาไปเสียงว่ารอบต่อไปไง
อุ้ย นะจ้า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 
รอบต่อไปไงก็เรื่อย
อุ้ยเลิศ เลิศ
จะสิไป